5 ด้านการจัดการศึกษาตามนโยบายจุดเน้น
5.1 การจัดการศึกษาตามนโยบายเร่งด่วน สพฐ. Quick Policy 2566 พระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 ลงสู่การปฏิบัติ นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำ มีอาชีพรู้จักรับผิดชอบ โดยสอนให้นักเรียนปลูกพืชผักสวนครัวในสวนเกษตรคุณัย ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม ส่งเสริมการเรียนธรรมศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงปีที่ 6 ทุกวันจันทร์เป็นเวลา 2 ชั่วโมง และมีพระมาสอนศีลธรรมในวันศุกร์ ในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป็นเวลา 2 ชั่วโมง มีกิจกรรมสวดมนต์ และนั่งสมาธิ การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย ส่งเสริมนักเรียนให้เรียนรู้ประชาธิปไตยและเห็นความสำคัญของประชาธิปไตย โดยมีกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียนของโรงเรียนวัดครุใน ให้นักเรียนทุกคนได้ใช้สิทธิ์ของตนเองในการเลือกประธานนักเรียน การจัดการศึกษาปฐมวัย มีแผนการสอน และจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียน พัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์สังคม และสติปัญญา Active Learning โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning มีการจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติลงมือทำด้วยตนเอง โดยผ่านกิจกรรมชุมนุมต่างๆ เพื่อเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิต และทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข พาน้องกลับมาเรียน โครงการพาน้องกลับมาเรียนของโรงเรียนวัดคุณัย ปีตนีลานนทศึกษา สามารถติดตามให้นักเรียนกลับมาเรียนทุกคน โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนลงพื้นที่ติดตามด้วยตนเองจึงทำให้ไม่มีนักเรียนตกหล่น
โรงเรียนคุณภาพ มีการพัฒนาอบรมและทบทวนเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนอื่น เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาโรงเรียน นำเสนอโครงการกับกองทุนไฟฟ้าเพื่อของงบประมาณ มาพัฒนาโรงเรียน Learning Loss การแก้ไขภาวะถดถอยของผู้เรียน จากสถานการณ์โควิด -19 ที่หยุดเรียนไปนาน ทำให้มีนักเรียนที่ประสบปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โรงเรียนจึงได้จัดสอนเพิ่มเติม โดยสอนในช่วงเย็นของวันจันทร์พุธศุกร์ตั้งแต่เวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.เป็นระยะเวลา 30 นาที RT NT และ ONET โรงเรียนได้ดำเนินการสอนเสริมให้กับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประถม 3 และประถม 6 โดยสอนในช่วงเวลาพิเศษเพิ่มเติม นักเรียนได้เข้าสอบเต็ม 100% ความปลอดภัย โรงเรียนวัดคุณในมีรั้วรอบขอบชิด โดยมีฝ่ายบริหารงานทั่วไปดูแลอาคารสถานที่ มีกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ เปิดปิดประตูเมื่อถึงเวลาเลิกเรียน มีการจัดครูเวรรักษาการประจำวันในทุกๆวันและวันหยุด มีการจัดอบรมสถานศึกษาปลอดภัยเพื่อให้นักเรียนสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆได้ มีการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา พ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโทษของบุหรี่ จัดอบรมป้องกันโรคลมแดด ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน และอบรมการใช้ถังหุงต้มและถังดับเพลิงรวมกับโรงเรียนบ้านบางจาก 5.2 การจัดการศึกษาตามโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการจัดการศึกษา การพัฒนาผู้เรียนตามแนวการประเมิน พิซา ประชุม PLC 3 ระดับเพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น โดยการสอนจัดโครงการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนได้ตามผลสัมฤทธิ์ การจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษและด้อยโอกาส โรงเรียนจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษ โดยครูผู้มีประสบการณ์เฉพาะทาง และคัดกรองเด็กที่มีความต้องการพิเศษ เพื่อจัดการสอนได้อย่างเฉพาะบุคคลและมีประสิทธิภาพ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่งเสริมนักเรียนอนุบาล และนักเรียนประถมศึกษาตอนต้น ให้จัดกิจกรรมหลากหลายตามนโยบายต่างๆ โดยครูผู้สอนได้ผ่านอบรมในการสอนวิทยาศาสตร์ และนำความรู้ที่ได้มาจัดกิจกรรมให้แก่นักเรียน โรงเรียนสุจริต โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต โดยการกล่าวปฏิญญาโรงเรียนสุจริต และให้ผู้เรียนสร้างอาชีพโดยการปลูกผักสวนครัวและนำไปขายให้กับคนในชุมชน เพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตที่ดีต่อไป โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนวัดคุณัยได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันอังคาร เพื่อให้นักเรียนได้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ นำไปสู่จิตสาธารณะรู้จักหน้าที่ของตนเองมีความซื่อสัตย์ โดยสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนโดยธงความดี เพื่อเป็นจุดมุ่งหมายในการทำความดีของนักเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนวัดคุณัยได้จัดกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ให้นักเรียนรู้จักหน้าที่ชาวพุทธ และตระหนักถึงวันสำคัญของชาวพุทธ สิ่งแวดล้อมศึกษา โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ให้ความรู้ถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม โดยการแยกขยะอย่างถูกวิธี การปลูกต้นไม้การไม่ตัดไม้ทำลายป่า จัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อม และมอบเกียรติบัตรให้นักเรียน เพศวิถีศึกษา โรงเรียนมีการจัดการสอน เพศวิถี โดยสอนในรายวิชาสุขศึกษาวิทยาศาสตร์และสังคมศึกษา เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงความแตกต่างทางเพศ ยกระดับคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนวัดคุณัย ปีตนีลานนทศึกษา ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้เทคโนโลยีในการเรียน เพื่อค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และนำข้อมูลมาประยุกต์ใช้กับการเรียน
ด้วยชื่อเสียงเราเรื่องลือร่างลือไกล อีกวินัยรู้ประหยัดพัฒนา ครูพร้อมสิ่งรวมจิตให้คำมั่น